ราชาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับมื้อนี้ร้านราชาของเขานะครับมีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นเครื่องบดละเอียดนะครับ Magnum Hunter นะครับรุ่น GP 590นะครับคุณสมบัติตัวนี้นะครับสามารถบดบักพริกข้าวคั่วนะครับพริกผงเม็ดถั่วดำถั่วแดงมันแห้งเม็ดข้าวโพดก็สามารถบดได้นะครับบดแจบเป็นห้ำนะครับบดข้าวสารเป็นแป้งบดข้าวเปลือกก็ได้นะครับอุปกรณ์การแถมนะครับจะมีไปติดไปกับเครื่องนะครับจะมีตะแกรงบดละเอียดนะครับตัวนี้นะครับอยากได้ที่อยากได้ห้างก็มีนะครับอยู่ร้านราชาเขามีขายนะครับแล้วก็ถุงผ้านะครับถุงผ้าตัวนี้นะครับแถมไปกับเครื่องนะครับติดไปกับเครื่องนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับใส่มอเตอร์จากแรงนะครับตัวนี้ใส่มอเตอร์3แรงนะครับมอเตอร์3แรงเป็นรอบเร็วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะทำการ สาธิตการบดห้ำให้เบิ่งนะครับ อันดับแรกนะครับเขาจะเปิดเบรกเกอร์ไฟขึ้นนะครับเปิดเบรกเกอร์ไฟขึ้นเพื่อเครื่องที่ทำงานนะครับตัวนี้จะเป็นดิจิตอลบอกค่าไฟนะครับว่าไฟเขาพอบ่พอนะครับเวลาเขาทำงานไปนะครับ นี่ครับเครื่องเขาจะเสียงดังประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งห้ำกันเลยนะครับว่ามันจะละเอียดประมาณไหนครับ นี่นะครับห้ำเฮาที่บดออกมาเมื่อกี้นะครับจะละเอียดประมาณนี้นะครับคันลูกค้าอยากได้ละเอียดก็นี่ก็มีตะแกรงเป็นรูทีก็นี่นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิต เครื่องบดละเอียดของร้านราชาของเขานะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพจ Racha Powertools เขานะครับเพื่อที่บ่พลาดข่าวสารดีๆนะครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับราชาครบเครื่องเรื่องเกษตรราชาขอบคุณครับ